หมู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งามเลยครับกำลังตุ่มกำลังขึ้นใหม่ ไข่ขาวไข่โพ่นครับ กำลังงามเลย ลุยมาแต่ทางผลเลยบัดนี้ กำลังตุ่มงามๆเลย หน่อยเพิ่นก็เปิดถือละซุ่นแล้วเอาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคน FC เก่า FC ใหม่ วันนี้พาพี่น้อง เลาะป่าแถวบ้านเนาะครับ
แม่นจ้ะ
จากเมื่อวานไปเดินทางไกลเมื่อวานตะเพียงสาเดียวมื้อนี้มากระยาดเลาะป่าแถวบ้าน
ไปอาจพักผ่อนเนาะ
ลุ้นไปชมนำกันครับว่าสิมานส่ำใดมื้อนี้
ไปสิพ้อเฮ็ดหยังแน่เนาะป่าแถวบ้าน
ครับ สามสี่ป่านี่แหละ หนองบัวตากแดดเขียดอนนี่แหละครับ
<laughs> เลาะเป็นเลาะ
ครับ
<laughs> สามป่าสี่ป่า
นี่เขาก็ออกมาสายแล้วครับเขาง่ายมาแต่บ้าน ไปนำกันครับว่าสิหมานส่ำใดมื้อนี้ มาหากินเหมือนเดิม ครับลุยกันเลยครับ พ้อกันมื้อนี้เช้าวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 นะครับ เช้าวันพุธ วันประมาณ ไปนำกันยาวๆครับ เราเบิ่งป่าแถวบ้านเห็ดรวม สุดยอดเลยครับ งามเลยไข่ขาวไข่โพน สีแหลงเอ็นเลย
สวยไว้ จีบ จุ่มกับบาน
มาไข่เขียวคู่นี้ก็งามๆอีกแล้วครับ ตัวนี้ไข่เขียว
จุ่มหนึ่ง
โอ้ยสามจุ่มเด้อครับมื้อนี้ เอาคู่นั้นแล้วมาเอาสามจุ่มนี่ครับอยู่ใกล้ๆกันเลย เป็นหมู่อยู่คุณทะพุ่นอีกสองบาน พอปนเลยครับ
เก็บเลย
จุ่มสวยๆเอาจุ่มนี้ก่อนจุ่มนี้ก่อน จุ่มแล้วก็บานใหญ่เพิ่นสองครับ อู้บานใหญ่เพิ่นอยู่ทั้งพุ่นสองดอก จุ่มแล้วก็บาน โอ้ย ดอกหนึ่งอยู่โซนพุ่นครับอยู่ฝั่งพุ่น ดอกใหญ่สวยๆครับ ตุ่มสวยๆอีกแล้วครับ โอ้ยปวกขี้เถ้าสองตุ่มครับ ชนิดนี้แกงหวานเด้อครับ สองตุ่มครับ แกงหวานแซ่บ กินแล้วจะติดใจเห็ดชนิดนี้ ไข่เขียวครับ แมวเหลือง ดอกน้อยเพิ่นสองดอกครับ บานละ สามหมื่นตัวนี่ อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยเอาไว้ครับตุ่มน้อยเพิ่น ปกตาดดอกแรกของปีนี้ครับ ดอกเพิ่นแตก อุ้ยมองนี่ดอกใหญ่ ชอบปนอีกแล้วครับ สามดอกบานก็ดอกตูมนึง
โอ้ตาเครือ ดอกจุ่มเพิ่น
ตูมนึง
ตาเครือเด้อพี่น้อง
ดอกกีบปวกดอกเดียวงามครับ ขาไล่ครับ หมู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด งามเลยครับกำลังตุ่มกำลังขึ้นไหม ไข่ขาวไข่พ่นครับ กำลังงามเลย ลุยมาแต่ทางผลเลยบัดนี้ กำลังตุ่มงามๆเลย หน่อยเพิ่นก็เปิดถือละซุ่นแล้วเอาเลย ที่สวยๆ
ได้ลุ้นมีของ
ตูมนี้งามๆคือเก่าครับ
ตูมนี่เนาะ
หม่องนี้กำลังตูมขึ้นใหม่ครับ
ดูพี่ก่อน
จีน้อยเพิ่น
หน่อยโพด บ่เอาดอก
ตัวใหญ่
เกิดใหม่ แข็ง
จีน้อยเอาไว้สิกำลังขึ้นแม่นหมดครับ จีน้อยเพิ่น
ขึ้นหลายเนาะเป็นหมู่เนาะ
เป็นขาว เป็นขาวๆเลย
เอาไว้ก่อน
จีน้อยเพิ่น
พี่มาดอกพี่
เอาดอกไง ดอกบวบๆงามๆ ดอกน้อยเอาไว้มื้อหลัง
มื้ออื่นเนาะ มันบ่คง
มาตัวใหญ่มันสิ ตัวนี้ก็ยังมีจีน้อยๆอยู่พุ่นสองจี ตูมสวยๆ ไข่ขาวไข่โพ่น ดอกนี่ ไข่ขาวไข่โพ่นดอกอยู่ในพื้น ดอกงามคักครับ ดอกใหญ่
ออกเป็นแปะโอ้ ออกเป็นแป้นเลยเนาะเหลือตาเพิ่นได้จังได
ดอกนี้ออกด้วยกลางต้นไม้เลยครับ
โพ่นถึงโพ่น
กลางต้นไม้ค่อยๆ ดอกสิแตก
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย นี่ โอ้ยทานดอกหนึ่ง
ทานหน่อยครับ ช่วงนี้สัมผัสเนี่ยเพิ่นว่ามันสิเป็นสีดำเลยล่ะครับ ปูนสองดอกดอกใหญ่ ปูนแนวหน่อยเด้อครับ แต่เพิ่นงาม คันซุ่นคิงเพิ่นแล้วดำแล้วบ่ต้องย้านนะครับบ่มีเบื่อ กีบมันคนละอย่างเนาะครับที่เฮ็ดเบื่อสิเป็นขาวคนละอย่างเลย มันกีบท้อง กีบท้องมันสิต่างกันอยู่ครับ
เถา
เถาเพิ่นลอยออกจนเฒ่าแล้ว
นั่นเถา
เพิ่นดอกเพิ่นก็สิเฒ่าที่นี่พุ่น
เถาอยู่
เบิ่งง่าย คนเบิ่งบ่เป็นก็บ่ฮู้คือว่าล่ะครับ เห็ดชนิดนี้บ่เบื่อกินได้ แต่คนบ่ค่อยเก็บ ออกเต็มป่าเลยครับนี่เห็ดกระหาดครับนี่หรือว่าเห็ดหาด หนึ่งจิ้มน้ำพริก คนเพิ่นมัก แต่บ่ค่อยกินกัน นี่น้ำหมาก น้ำหมาก ขาขาว ส่วนมากเขาก็จะบ่ค่อยถ่ายเห็ดน้ำหมากเห็ดข้าวแป้ง ผลงานของเขาโอ้ย ส่วนมากถ่ายแต่เห็ด ไข่เนาะครับ เห็ดข้าวแป้งเห็ดขาวบ่ได้ถ่าย เห็ดข้าวแป้งเห็ดน้ำหมาก มีแหน่มี เห็ดเผิง บรรยากาศของป่า สายๆมาครับ มีแสงแดดมาแล้วครับ เช้านี้กุ้ม ขาลายดอกใหญ่เลยครับ นี่พาพี่น้องเลาะป่าแถวบ้าน ป่าแถวบ้านคนก็หลาย เดินทางไกลคนก็หลายคือเก่า ให้แต่ว่าป่าเห็ด ให้แต่ว่าหูข่าวมันได้ออกเนาะครับ ต่างคนต่างทำมาหากิน บางคนก็มักเข้าป่า ให้แต่ได้ไปได้บ่ได้ให้แต่ได้ไปนำหมู่ ไปแล้วมันม่วนในย่างป่า ขาลายดอกหนึ่งมันยางงามเลยครับ ขายาวลงช่วงเลย
ขาเหงาขาใหญ่
ขายาวสังลาง ลูกกระจรนี่ก็เก็บหลายแล้วครับบ่ได้ถ่าย
ข้าว
เพิ่งถ่ายดอกแรก
จอน
ตัวนี้ก็แกงแซ่บครับ ผึ้งขาวผึ้งกระจร ผึ้งขาวผึ้งกระจร เห็ดเผิง คู่บ้านคู่เมืองมาแต่ เกิดกับป่าลาบเฮา เปรียบเทียบเห็ดดินก็เป็นพวกเห็ดข้าวแป้งนะครับนี่ แต่หมู่เขาออกตลอด
กินแซ่บเด้อ
เห็ดคู่บ้านคู่เมืองมา เห็ดเผิงป่าลาบ มันเขาบ่ค่อยเห็น เห็นแต่คนละแนว พวกขี้เถ้าหรือว่าละโงกขี้เถ้า แซ่บอีกชนิดหนึ่งครับ ยังหวาน ดอกบานฝนตกซาลังสีดำเพิ่นก็สิหลุดหาย
พวกขี้เถ้า แซ่บเด้อหวานกรอบ
ลักษณะดอกตูมเพิ่นครับ ยังสีดำอยู่ คันฝนบ่ตกล้างบานเพิ่นก็ดำเพื่อเอาละหลังเพิ่นเอาไปล้างเขาก็ต้องลอกตัวดำๆมันออกขาวจั๊วะเลยครับ นี่ขาลายอีกแล้วครับ
มาอีกแล้ว
หม่องละดอกบ่พอหมู่เพิ่นกำลังสิออกใหม่บ่
เนาะ
ผึ้งข้าวกีครับ ดอกใหญ่ขายาว
ที่ดอกใหญ่
ขจรครับหมู่นี้3-4ดอก นี่ของตาเพ็งเก็บมาวันหนึ่งบ่ได้ถ่าย ได้หลายคือกันครับ ตุ่มน้อยนึงเห็นบ่ ตุ่มงามๆเลยพูน พูน ทางนี้สอง แม่นาถ้าได้เพิ่นแห่งแต่ขาเหงาเฮ็ดแนวนี้ ขี้เถ้าครับ
มีดอกเดียว
ตกล่างออกแล้วขาว เห็ดกอครับ แนวขาขาว นี่ขาขาวขาแดง สรุปผลงานของเฮามื้อนี้ครับ เลาะป่าแถวบ้าน ถือว่าหมานอยู่ครับ ออกมาสายๆ 3 โมงกว่าออกจากเฮือน สายเสมอเขาว่า เขาตั้งฉายาให้ <laughs> เลาะป่าแถวบ้านก็ถือว่าหมานอยู่ครับ หมานเห็ดไข่ขาว ไข่เขียว กำลังตูมหน่อยๆงามๆ แล้วก็เห็ดรวม ส่วนมากอยู่ทางใต้ก็เป็นเห็ดข้าวแป้ง เห็ดเผิ้งขจรก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใด เห็ดน้ำหมากน้อยเนาะครับ เห็ดถ่ายแต่พวกเห็ดไข่ เผิ้งขาลายแหน่ เผิ้งขจรนิดหน่อยครับ เลาะป่าแถวบ้านก็ถือว่าหมานอยู่ครับ พาพี่น้องกลับบ้านแล้ว ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะญาติมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ <coughs> มื้อนี้ออกมากินข้าวงายมาแต่เฮือน ถือว่าหมานอยู่ครับ
มาสายก็หมานสายล่ะ กลับบ้านละค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้ออื่นเจอกันใหม่
ไปป่าใดคนก็หลายคือเก่าล่ะครับ ป่าใกล้บ้าน ป่าแถวบ้าน เดินทางไกล ไปทางใดก็สายเห็ดพ้อกันตลอดครับ ได้บ่ได้ว่ากันอีกเทื่อนึง ขอให้แต่ได้ไป <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ